นะคะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตรำส่งดวงวิญญาณให้กับคุณตาประดิษฐ์ จันทร์สิงห์นะคะ ซึ่งเป็นคุณตาของวงสดิษฐ์ของน้องฝ้ายเองนะคะ พระเอกช้างจักรพันธ์นะคะ เชิญรับฟังค่ะ
สาธุเด้อ ผู้ข้าหมอลำฝ้าย นิลุบล ขอขมากราบก้มประนมน้อมหัตถา ขอขมาบูชาคุณ รัตนาพระไตรแก้ว ซึ่งใสลีชัชวาลอนันต์เนก เป็นเอกในโลกกว้าง ลือเลื่องกว่าผู้ใด อีกทั้งเทวาไทย ในแสนโกฏิจักรวาล พระอรหันต์เถระ ผู้ปราบมารทั้งสิ้น ตั้งแต่ดินจดฟ้า ผู้มีอภิญญาเหนือโลก ผู้พ้นโศกทุกข์ให้ขมาพร้อมทำกัน ผู้มีความทุกข์สั้น พร้อมมารดาพ่อแม่ สุเมโธแต่งใบ อาลัยเจ้าผู้มิ่งมอง ชื่อว่าคุณตาประดิษฐ์ จันทร์สิงห์ ผู้เพิ่นมีคุณล้น ความตายเอ้ย เจ้าสังโหดร้าย ทำลายชีพพระบิดา มันมีคุณนอ ให้ลูกหลานอาศัยได้ เจ้ามาบันไฟ พอเจ็บเป็น มาสุนคิงต่อยต่อให้คนอ่อนจนเพลินตา คุณพ่อเอ๋ย ณ เวลาบัดนี้ ใกล้เต็มที่แล้วคุณพ่อ ใกล้เต็มที่แล้วคุณแม่ ไฟสิเผากี่ไหม้ ไฟสิได้ลุกเผา กองสังขารดินน้ำ ไฟสิลามจูดกี่แล้วละนอ สิ้นสุดลงหม่องนี้ เป็นดินหญ้าดังเดิม บุญสมภารเจ้าเคยสร้าง ทางสวรรค์พี่น้องแต่ง แสงพระธรรมพ่อแม่จุดส่องให้ จงนำขึ้นสู่สวรรค์แน่ทอน พวกลูกหลานเหลนหลอน บ่อยากจน บ่อยากหาน แต่หาทางบ่พอ สิมาสู่เอาเจ้าคืน อีกจักวัน อีกจักมื้อ อีกจักเดือน อีกจักปี ลูกๆ เจ้าจังสิได้เห็น ไฟเผาผลาญมิดจอย ลูกคอยได้ตั้งแต่คอย เหลียวเบิ่งไปรอบด้าน พวกลูกหลานเพิ่นมาส่งสการ พากันน้ำตาหลั่ง ฟัง ลัยออดอ้อน เสียงลำสอนส่งถวาย อัญเชิญเยอะ อัญเชิญวิญญาณใหญ่ ขึ้นสวรรค์ไปเบิดเวิง เชิญคุณตาประดิษฐ์ จันทร์สิงห์ เจ้าไปทรงสวรรค์ชั้นฟ้า บุญรอท่าอยู่สวรรค์ อยู่สวรรค์ พุ้นเด้อ โลกมนุษย์นี้มันบ่เที่ยงคือธรรม บุพกรรมของคนแต่งเอาบ่มีได้ สังขารปลงมาให้ไผมันดีชั่ว มีหรือจนว่านั้นสุดแท้แต่สิเป็น แม่นสิหลีกกะบ่เว้นถือว่าเป็นธรรมดา อนิจจัง วัตสังขารา มีเกิดย่อมมีดับสิ้นไป สุดท้ายนี้หมอลำฝ้าย นิลุบล แสงจันทร์ ซึ่งเป็นตัวแทนจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นตัวแทนของพระเอกช้างจักรพันธ์นะคะ ก็ต้องขอให้คุณตาประดิษฐ์ จันทร์สิงห์นะคะ เดินทางสู่สวรรคาลัย ขอให้เดินทางสู่สัมปรายภพ บัดสุดท้ายแล้ว ความตายแขวนคอสู่บาทย่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ขอให้มีสุขยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อคุณตาเด้อ สาธุ
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
ขอบคุณค่ะ